เสียเดิมมาแล้วพี่น้อง โอ้ยเสียไปโดนพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้แกล้งโดนแล้ว <laughs> เอ้ยห่อนี่มาฝากพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีเรื่องเล่าพี่น้องของดีๆมาบอกกันนะครับเนี่ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเนี่ย พันหยังพี่น้องว่านี่ วู้ติดบ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง ปลูกทิมปลูกขว้างก็ได้กินนะครับนี่พันนี่แหมดีแห้ง ก็เลยสิมาบอกพี่น้องไงพี่น้อง มะม่วงนะครับนี่มะม่วงแก้วขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันสายพันธุ์นี่มาแต่เขมรเด้อพี่น้องนี่ มาจากกัมพูชานะครับเนี่ย อันไทยยังนำเขาอยู่เด้อครับเนี่ย นำเขาอันผลมันนะครับเนี่ย แต่ว่าการนำเขาเพิ่นก็ เก็บอ่อนโพดนะครับเก็บอ่อนโพดเก็บประมาณ 60% นะครับเฮ็ดให้มันความหวานมันลดลงนะครับโอ้ยเบิ่งที่ล่ะพี่น้อง ดกแห้งพี่น้อง คันผู้ใดมีสวนนะครับนี่แนะนำต้นอันพันธุ์นี่ต้องมีนะครับนี่ แล้วสิมาปาในเบิ่งมันดีจังไดนะครับโอ้ยเนื้อหลายแห้งพี่น้องเด้อ นี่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  <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผ้าแพรเอามาไว้เฮ็ดหยังพี่น้องว่า <laughs> เอ้ยนี่แหละพี่น้องเขาหัวเขาสวนน่ะ ว่าเอาไปทางห่อพี่น้อง นี่พี่น้องหมากสุกมันพี่น้อง หมากนี่นี่พี่น้องพี่จ้าแต่ว่าพวกนี้มันกะจะแต่งให้มันอยู่ประมาณจัก4นะครับ อยู่จัก4หน่วยพอนะครับเพราะว่า <laughs> มันหลายมันจิหน่วยบ่ใหญ่นะครับมันหลายนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนื้อมัน โอ้ของมันต้องมีเด้อพี่น้องนี่ สำหรับผู้มีแล้วก็ดีใจนำนะครับ สำหรับคนที่ยังบ่มีนะครับ ไปหามาปลูกด่วนเลยพี่น้องเนี่ยดูแลง่ายครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนื้อก็หลายเลยพี่น้องเม็ดน้อยๆนะครับเม็ดน้อยๆมีรสชาติหอมหวานนะครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ยปาดให้เห็นชัดๆเลยนี่เบิ่งเด้อ พี่น้องสิอยากนำเลยนี่ เพีย เฮ็ดอัน นั้นเด้อครับพี่น้องกินส้มก็แซ่บนะครับกินส้มน้อยเฮิมมัน กินสุก แห้งแซ่บขึ้นไปอีกนะครับมัน เอาไปเฮ็ดอันนั้นนะครับอันอิหยังก็มะม่วง อัน มักม่วงหยังกว่าบักม่วงอัน มักข้าวเหนียวบักม่วงอ่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ยได้เนื้อบักหลายนะครับพี่น้อง โอ้เอาไปใส่บาตรหลวงพ่อเนี่ยก็โอ้เป็นตาได้บุญหลายนะครับนี่ เบิ่งสีสันพี่น้องเบิ่ง เด้อเด้อเด้อเปิดให้พี่น้องเบิ่งกัน โอ้สีสันงามแห้ง มันสำคัญมันทนนะครับปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายแล้วก็ บ่เรื่องมากครับติดหมากเลยครับติดหมากดีแห้งครับนี่ เทียบกับพันธุ์อื่นแล้ว ทายเพิ่นเบิ่งดูพันธุ์อื่น พันธุ์อื่นนี่จะติดบ่ล่องต้องแต่งครับเนี่ย บ่ติดเป็นพวงคือจังซี่ครับ ติดเป็นพวงครับย่างเบิ่งก่อนเนาะ นี่ครับ เนี่ยครับพันธุ์อื่นนะครับนี่ เสร็จเอือบโอ้ยปลูกหลายสายพันธุ์เลยครับอยู่ในนี่ แต่ว่า อันจะพอบอกกันว่าให้เน้นพันธุ์หยังนะครับเนาะพันธุ์นี้บ่ค่อยเน้นก็ได้ครับนี่ อัน เพิ่นนี่ เป็นหน่วยใหญ่ครับแต่ว่าอันสุกมากจะบ่แซ่บปานใดครับ แต่ว่านี่มันเน้นๆนี่ครับ เบิ่งครับทุกช่อเลยครับ ดอกอะสลับกันครับออกทวายครับนี่ มาเบิ่ง เพีย บ่แม่นเว้าเอาพี่น้องเบิ่งเอาโลดเพีย ดกเป็นคักแน่เพีย พ่อพี่พ่อพี่พี่ พ่นครับ โอ้เลี้ยงง่ายได้พี่น้องเด้อพี่ พ่นโอ้ย โอ้ไปห่มมา พี่น้องสี่เหลี่ยมตาเด้อสิฮ้อน เอิ้งพี่น้องพี่น้อง โอ้ยปาดโซ่ก่อน เอาไว้ใส่ละนี่ ใช่พี่น้องซิมเบิ่งนะมันสิแซ่บ คนผู้ใดมีก็โอเคไม่ใช่สอนเลยพี่ น้องหน่วยงามๆเลยพี่น้องเบิ่งสี สีสัน ปาดพี่น้องซิมกัน <laughs> ซิมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ดีแห้งนะครับ แข็งแกร่ง แข็งแรงทนทานโลกว่ะพี่น้อง สีสันมัน ในน้อยๆเนี่ยพี่น้องนี่ โอ้ได้เนื้อบักหลายหนึง ให้พี่น้องซิมกัน ซิมพี่น้องซิม ต้นพันธุ์กับบ่แพงพี่น้องอันอยู่ที่ ท่านเป็นเสียบยอดนะครับก็อยู่ที่ อันทาบกิ่งก็อยู่ที่ประมาณ80 บาทนะครับ ขั้นแบบเสียบยอดนั้น เสียบยอดกับทาบกิ่งคนละอย่างกันนะครับเสียบยอด เสียบยอดก็จะถือลงมาอยู่ครับแต่ว่าทาบกิ่งเนี่ย มันได้ต้นใหญ่นะครับเนาะนี่เป็นหมากเร็วเป็นพุ่มเร็วนะครับ ไม่ต้อง ปลูกปุ๊บเลยกินปั๊บเลยครับทาบกิ่ง แต่ว่า เสียบยอดเนี่ย2 ปีครับมันต้นหน่อยอยู่เนาะ งั้นรุ่นนั้น พี่น้อง เน้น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  เน้นพันธุ์นี่เด้อพี่น้องเนื้อลายเพี่ เอ้ยซิมให้พี่น้องซิมก่อนบ้านให้พี่น้องซิมก่อน ซิมเด้อพี่น้องเด้อ หวาน พี่น้อง ของมันตรงนี้พี่น้อง มาบอกกันนี่ครับพี่น้อง เสียเอือบ ปลูก แล้วก็ ให้เห็นชัดๆเลยพี่น้องว่าพันธุ์ใดเป็นตะปลูกบ่เป็นตะปลูกเนาะ กดติดตามไว้นะพี่น้องอัน เสียเอือบสิ พาอันหาเบิงอัน ไม่อันที่ว่ามันเป็นนาปลูกนะครับ น่าสนใจแปลกแล้วก็ สายพันธุ์ดีนะครับสายพันธุ์ดีๆที่เฮาจะ น่าจะปลูกไว้นะครับในสวนเนาะครับเนาะ โอเคมีสวนคลิปนี้ก็ คือสิมีประโยชน์อยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เสียไปโดน <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไปก่อน <laughs>